สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันดี จะมากินขนมอะไรแปลกๆอร่อยๆ มาชมกันได้เลยครับ วันนี้ผมก็นำเอานะครับ หุ่นจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผมซึ่งเป็นหุ่นเก่าเก็บก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่หยุดถ่ายคลิปไป สองสาม วันนี้ก็เพราะว่าเออมีพายุเข้านะครับ พายุโนอึนนะครับผมก็เลยท้องฟ้ามืดฝนตกบรรยากาศไม่น่าเป็นใจให้ถ่ายคลิปนะครับผมวันนี้ก็พอมีแสงสว่างสักนิดนึงก็เลยเออปลีกเวลามาถ่ายรูปนะครับผมฮะมาดูกันนะครับว่าเออเจ้าสามลำเนี้ยจะเครื่องยานอวกาศนะครับผมหรือว่าเป็นเครื่องบินอย่างเงี้ยนะครับเออจะเล่นแบบไหนยังไงนะครับผมมาดูกันเลยครับ นี่ครับผม ก็เป็นหุ่น จากคราวที่แล้วนะครับผมที่คลิปก่อนนะครับใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็ลองหาดูนะครับผมเป็นหุ่น <coughs> Bottle Robots นะครับหุ่นยนต์ยอดนักรบเหมือนกันนะครับก็สองตัวนี้นะครับครั้งก่อนก็รีวิวหุ่นยนต์รถแข่งรวมร่างไปแล้วนะครับครั้งนี้ก็จะมารีวิวให้ดูก็เป็นหุ่นยานอวกาศหรือเครื่องบินนะครับหรือว่ายานบินนะครับสามตัวนะครับแปลงร่างไม่ได้นะครับแต่ว่ารวมร่างได้นะครับก็มีสามลำตามนี้นะครับผมเนี่ยเป็นของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับซื้อเก็บไว้เก่าแล้วนะครับผมนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับพอรวมร่างแล้วก็จะเป็นหุ่นแบบนี้นะครับการรวมร่างก็ไม่ยากนะครับก็มีหนึ่งขั้นตอนสองขั้นตอนสามขั้นตอนก็คือสามลำแปลงร่างแล้วก็รวมเป็นหุ่นยนต์ได้หนึ่งตัวนะครับผมนี่แบบนี้ฮะ มาดูกันเลยนะครับว่าจะรวมร่างแบบไหนยังไงนะครับผมครั้งนี้นะครับ <coughs> เริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับก็จะเหมือนเดิมฮะในด้านล่างนะครับผมก็ลักษณะลำปีก็จะเป็นงานที่ว่าชุบโครเมียมสวยงามมากครับนี่ด้านล่างนะครับนี่สำคัญนี่เห็นไหมมีตาปั๊ม เซเว่น อีเลฟเว่น ฮะบนชุดโครเมียมนะครับสวยจริงๆแล้วครับผมนะในด้านล่างนะครับล้อช่วงนี้เขาก็จะพับได้นะครับพับเก็บได้นะครับพับเก็บไปมาได้นะครับผมนี่ฮะ ลูกเล่นของเขาก็เป็นแบบนี้นะครับ จะมีล้อหลังให้หมุนได้นะครับผม นะก็เป็นยานอวกาศหรือว่ายานบินนะครับ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับมาดูตัวที่สองนะครับนี่ตัวที่สองก็จะเป็นคล้ายๆปีก X Wing นะครับผมปีกตัว X นะครับ ล้อส่วนตัวที่สองนี่ล้อพับไม่ได้นะครับล้อจะล็อกตายตัวนะครับผม นะฮะ จะมีภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับผมอ่านี่ก็มีที่สำคัญนะเออโลโก้ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผมอืม ก็จะติดอยู่อยู่ตรงด้านด้านข้างนี้แทนนะครับนี่ครับนี่ นะครับมีทุกตัวครับโลโก้ 7- ELEVEN นะครับนี่เป็นของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะเก่าแล้วครับผมร่วมเอ่อสิบเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับผมต่อไปมาดูตัวที่สามกันครับตัวที่สามจะเป็นแบบนี้นะครับผมมีเอ่อตรงนี้จุดเด่นเขาก็จะเป็นท่อไอพ่นใหญ่ๆนะครับผมนี่ปีกเป็นแบบนี้ นะครับด้านบนมีสติ๊กเกอร์สวยงาม นะแน่นอนครับนี่โลโก้ เซเว่น อีเลฟเว่น ของแท้แน่นอนครับผม หาไม่ได้นะครับยากนะครับผม ตัวนี้ ก็เป็นสามรำสามรูปแบบนะครับ มาดูวิธีการรวมร่างครับก็รวมไม่ยากครับเริ่มที่ตัวแรกเลยครับผม นี่ตัวนี้ก็คงจะเป็นช่วงขานะครับผมนี่ช่วงขาเพราะว่ามันมีรูปขาแบบนี้นะฮะก็เนี่ยเป็นเท้าอยู่ตรงนี้นะครับ การแปลงเป็นขาก็ไม่ยากนะครับผม ก็พับตรงนี้เข้าไปปั๊บนี่ นะแล้วก็ยืดขาตรงนี้ออกมา ปึ๊บขึ้นมาครับ ปึ๊บเนี่ยยืดขาละ นี่ก็จะได้นะครับเป็นรูปขานะครับ ข้างหลังก็เก็บเข้าไป ปึ๊บหมุนไปเลยครับ หมุนพับไปเลยนี่เก็บ ปึ๊บ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นขาละ นี่ครับง่ายมากเลยครับผมนะ ปีกตรงนี้ก็จะพับได้นิดหน่อยนะครับ อ่าแล้วได้ขาแล้วมาดูช่วงตัว นี่ช่วงลำตัวเขาครับก็จะเป็นปีก X-Wing แปลงร่างกับปึ๊บตรงนี้ก็จะเป็นแขนยืดตรงนี้เอาเลยครับปึ๊บเห็นไหมฮะ ยืดออกมาเลยให้ให้สุดเลยนะครับ อืม ฮะ ปึ๊บพับตรงนี้เข้าไปครับล้อนี่ไม่ต้องพับนะครับพับไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ เอาช่วงขากับช่วงลำตัวมาเสียบกันนะฮะเสียบเข้าไปเลย มันเป็นลักษณะของการเสียบนะครับเสียบบล็อกเนี่ยตรงนี้นะครับ กับไอ้รูเออตรงเนี้ยนะครับผม เสียบเข้าไปเลย นี่เสียบตรงนี้ เสียบตรงนี้ฮะรูตรงนี้นะครับ เนี่ย กด กดลงไปเสียบเข้าไปตรงนี้ฮะ เนี่ยเสียบติดแล้วครับเนี่ยล็อกตรงนี้ ปึ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พับแขนขึ้นมานิดนึงนี่ ฮะอันนี้ก็เอาแขนออก เอามือออกปึ๊บ แขนกับมือติดกันนี่ ฮะก็ได้ช่วงเอ่อส่วนลำตัวกับช่วงขาเรียบร้อยแล้วครับผม เป็นแบบนี้นะครับ ง่ายมากเลยนะ อันนี้ต่อไปนะครับ ก็จะรวมส่วนหัวนะครับส่วนหัวนะครับผม ส่วนหัวขานี่ก็ได้ได้ยืดได้ นะ ส่วนหัวนะครับเดี๋ยวผมจะขยับให้ดูนิดนึงนะครับผม ครับมาดูกันต่อนะครับก็คือเป็นส่วนหัวนะครับส่วนหัวก็จะเป็นยานลำนี้นะครับผมยานลำนี้นะครับ วิธีการรวมหัวก็ไม่ยากนะครับบินมาเลย แล้วก็พับปีกลงนะครับพับปีกลงนะฮะบินปึ๊บพับปีกลงนะครับส่วนด้านนี้แล้วก็ดันตรงนี้ขึ้นนะฮะเอาหัวขึ้นปึ๊บนี่ฮะแค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วก็เอาช่วงนี้ครับเสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับผม นะฮะเสียบเข้าไปตรงนี้ นี่ครับแค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคือมันจะเป็นล็อกช่วงแขนนะครับเนี่ยเขาจะ ตรงเนี้ยไอ้ตรงแกนแขนเขานะฮะเขาก็จะมีมีร่องให้ล็อกนะครับผมก็เสียบล็อกเข้าไปเลยแค่นี้เองครับ เราก็จะได้ หุ่น <coughs> ยอดนักรบนะครับผม หุ่นยอดนักรบครับหุ่นยนต์ยอดนักรบ แต่เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองฮะเล่นง่ายๆนะครับผมแบบเด็กๆนะครับนี่ สวยได้แล้วครับหุ่นยนต์ยอดนักรบนะครับอันนี้ก็จะเป็น รูปยานบินนะครับหรือว่าเครื่องบินรวมร่างนะครับหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับช่วงหัวนี่ก็เป็นงานลักษณะชุบโครเมียมนะครับผมนะสวยมากนะครับผม ด้านหลังนะครับมาดูด้านหลังกันนะครับผม ด้านหลังก็จะพอรวมร่างแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ลงตัวดีครับผมนะฮะ ตัวก็สูงใหญ่พอสมควรนะครับ ให้เทียบให้ดูก่อนนะครับก็อยู่ที่ประมาณสักสิบสอง สิบสามเซนนะครับเนี่ยประมาณสิบสามเซนนะครับผม อยู่ที่ประมาณสิบสอง สิบสามเซนนะครับผม ความกว้างก็กว้างพอสมควรสิบสอง สิบสามเซนนะครับผม มือเขาก็แขนเนี่ยเขาก็จะ ดัดได้นะครับขาเขอขยับได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเล่นยืนเฉยๆนะครับให้ถือดงถือดาบถือมีดไปนะครับอาวุธเขามีให้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่า มันไม่รู้จะเสียบตรงไหนเขาไม่มีมือให้เสียบนะฮะเนี่ยไม่มีรูให้เสียบนะครับนะฮะไม่มีรูให้เสียบนะครับ ตัวนี้เขาจะมือนี่จะเสียบอาวุธไม่ได้นะฮะไม่รู้จะเสียบตรงไหนนะครับผมนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ก็มาดูรอบๆตัวกันดีกว่านะครับผม และแล้ว หุ่นยนต์ยอดนักรบเจ้าจักรวาลก็รวมร่างสำเร็จ ยานอวกาศสี่ลำรวมร่างเป็นหุ่นยนต์ <laughs> โอ้โหหล่อเท่มากเลยนะกัน วันนี้ข้าจะออกไปปกป้องโลกสักหน่อย ตึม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  แล้วก็มีเจ้าไดโนเสาร์ตัวสีแดงเดินมาฮ่า ฮ่า โอ้โหไอ้เจ้าไดโนเสาร์คิดจะมาทำร้ายโลกเหรออย่างนี้ต้องเจอข้าหน่อย โอ้โห ไอ้เจ้าไดโนเสาร์ไม่ยอมกัดเจอลูกเตะ นี่โอ้โหไดโนเสาร์กิ้งล่มไปเจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอกเจ้าเป็นไดโนเสาร์โบราณเต่าล้านปีข้าเป็นหุ่นยนต์สมัยใหม่กว่า <laughs> ข้าเหรอหุ่นยนต์สมัยใหม่เหรอเจอข้าหน่อยไดโนเสาร์แปลงร่าง เฮ้ย โอ้โหหล่อเท่ เจ้าไดโนเสาร์แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แล้วเดี๋ยวเขาจะจัดการเองเฮ้ย นี่ดูมือเขาก่อน นี่ โอ้โห ยืดตัว นี่ และแล้วเจ้าไดโนเสาร์ก็แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์เพื่อจะมาต่อสู้ โอ้ตัวข้าเล็กกว่าสงสัยจะสู้ไม่ได้ มาต่อสู้นะอย่างนี้ต้องเจอลูกนี่ เท้าเลเซอร์แดง โอ้ย โอ้โหสู้ไม่ได้แล้วเฮ้ย นี่จับทุ่มเอ้ยโอ้โห เฮ้ยนี่ ช่วยด้วยช่วยข้าด้วยเอ้ยไอ้เจ้าไดโนเสาร์โบราณรังแกข้าเฮ้ย โอ้โห ไหนนะมารังแกพวกข้าเหรอไอ้เจ้าไดโนเสาร์โบราณ โอ้โหสองคนลุมยำ สองตัวลุมยำ และแล้วเสียงจากท้องฟ้าก็ดังก้องขึ้นมา เด็กๆได้เวลากินขนมกันแล้ว โอ้โหเสียงเจ้าจักรวาลก็ดังขึ้นเรียกเด็กๆไปกินขนมอ่ะหยุดเล่นกันก่อนกินขนมกันดีกว่า มาดูว่าวันนี้เราจะมีขนมอะไรกินกันบ้างนี่ สนุกสนานมากนะครับผมเด็กๆก็เล่นกันแบบนี้นะครับ อืมนะครับสวยงามหล่อเท่ วันนี้มีขนมมาจากอนาคตนะครับ นี่ โดราเอมอนนะครับผมโดราเอมอนมาจากอนาคตนะครับเออหาซื้อได้ที่ 7- ELEVEN นะครับมีลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับ เป็นขนมอะไรเอ่ยหมากฝรั่งกินผลไม้ต่างๆเช่นส้มสับปะรดองุ่นสตรอเบอรี่เชอร์รี่ตาเบสบอลนะครับมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับนี่มีอย.เรียบร้อยนะครับอย่างนี้สี่สิบห้าบาท มาในรูปของสล็อตแมชชีนนะครับผมสล็อตแมชชีนมาแกะกันดูเลยนะครับเป็นแบบไหนนะครับผมก็เพิ่งซื้อมาจาก 7- ELEVEN นะครับผมสี่สิบห้าบาทนะครับผม สามารถที่จะมากินมาเล่นได้ครับผม นี่ฮะสงสัยจะให้ละครโยกนะครับ นี่วิธีเล่นนะครับ โอ้โหสล็อตแมชชีนนะครับไม่ได้นะครับไม่ได้ก็ไม่ได้กินขนมกันนะอย่างนี้นี่ฮะเป็นขนมเออหมากฝรั่งนะครับเด็กๆนะครับผมซื้อไปทานหรือพ่อแม่ก็ดูหน่อยนะครับผมเพราะว่าอืมเรานึกว่าเป็นลูกอมหรือว่ากินเข้าไปกลืนเข้าไปไม่ได้นะครับพอเราเออเคี้ยวๆเสร็จแล้วก็ต้องคายทิ้งนะครับผมเป็นขนมหมากฝรั่งนะครับลองเล่นดูดิ โอ้ไม่ตรงนะครับเนี่ยก็ออกมาอย่างนี้ครับเป็นหมากฝรั่งอย่างนี้นะครับ อืมอร่อยดีครับ เคี้ยวๆแล้วก็ต้องคายทิ้งนะครับลองใหม่นะ เรื่องนี้ เออไม่ได้สักทีนะครับผมถ้าเกิดว่ามันตรงรูปุ๊บอย่างนี้เราก็จะได้หมากฝรั่งนะครับผม เนี่ยก็เล่นสนุกดีครับทานหมดแล้วเราก็เก็บไว้ตรงนี้เล่นได้นะครับผมเนี่ยสล็อตแมชชีนโดราเอมอนนะครับตาเบสบอลนะครับผมมันหมากฝรั่งนะครับผม สี่สิบห้าบาท ไปหาซื้อได้ตาม 7- ELEVEN นะครับผม อ่าวันนี้ก็ได้ดู หุ่นสวยๆแปลกๆเท่ๆไปนะครับผม หาดูยากๆจากเซเว่นเหมือนกันนะครับอืม นะฮะแล้วก็มี ขนมดีๆสล็อตแมชชีนนะครับผมโดราเอมอนนะครับมารีวิวให้ชมนะครับผมนะคลิปนี้ก็ต้อง ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านทุกท่านนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมคอยให้กำลังใจผมมาเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวคลิปนี้นะครับคลิปหน้าจะหาหุ่นแปลกๆดีๆสวยๆมาเล่นไม้ชมอีกนะครับผมขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ